ไปเราจะมาดูส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้ากันนะครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ electromagnetic waves นะครับ เกิดจากการรบกวนของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า เช่น การทำให้อิเล็กตรอนเคลื่อนที่กลับไปกลับมา ส่งผลทำให้เกิดการส่งผ่านพลังงานของการรบกวนไปยังบริเวณรอบๆในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าครับ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จะประกอบไปด้วยสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่สะสมพลังงานสำหรับการส่งผ่านไปยังบริเวณรอบๆ เนื่องจากสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้าสามารถเกิดขึ้นได้แม้ในบริเวณที่ไม่มีสสาร คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าจึงสามารถเคลื่อนที่และส่งผ่านพลังงานได้โดยไม่ต้องอาศัยตัวกลาง สำหรับบริเวณที่เป็นสุญญากาศ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะสามารถเคลื่อนที่ผ่านได้ด้วยความเร็วประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที แต่ในสำหรับตัวกลางอื่นๆนั้น เช่น อากาศหรือน้ำ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าก็จะเคลื่อนที่ได้ช้าลงครับ ต่อไปก็ ต่อไปเราก็จะมาดูตารางความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าในตัวกลางต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะยกตัวอย่างเป็นแสงนะครับ ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าชนิดหนึ่งนะครับ แสงเนี่ยสามารถเดินทางผ่านสุญญากาศได้ด้วยความเร็ว สามแสน กิโลเมตรต่อวินาที ซึ่งได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะครับ แต่จะสามารถผ่านอากาศด้วยความเร็วที่ต่ำกว่า สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีเล็กน้อยนะครับ สามารถผ่านน้ำด้วยความเร็ว สองแสนสองหมื่นหกพัน กิโลเมตรต่อวินาที สามารถเดินทางผ่านแก้วด้วยความเร็ว สองแสน กิโลเมตรต่อวินาที และสามารถเดินทางผ่านตัวกลางที่เป็นเพชรด้วยความเร็ว หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรต่อวินาทีครับ สนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็กที่เป็นส่วนประกอบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จะมีทิศทางที่ตั้งฉากกัน และตั้งฉากกับทิศทางของความเร็วการเคลื่อนที่ของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเสมอนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าให้สนามไฟฟ้าแทนด้วยเวกเตอร์ E นะครับอ่าตรงนี้นะครับเวกเตอร์ E ที่ทิศชี้ขึ้นในแกน y นะครับอ่าแล้วก็มีสนามแม่เหล็กแทนด้วยเวกเตอร์ B นะครับ สีเขียวจะชี้ไปในแนวแกน z นะครับ และความเร็วของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ แทนด้วยเวกเตอร์ v นี่นะครับ สีแดงก็จะชี้ออกในแนวแกน x นะครับ ดังนั้นเราจะเห็นว่าเวกเตอร์ทั้งสามเนี่ยจะมีลักษณะที่ตั้งฉากกันนะครับผม ดังนั้นจึงสามารถสรุปได้ว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ จัดเป็นคลื่นตามขวางนะครับ หรือ transverse wave นะครับผม เนื่องจากคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับ สามารถเคลื่อนที่ได้โดยไม่อาศัยตัวกลาง มีความเร็วประมาณ สามแสน กิโลเมตรต่อวินาทีนะครับ และสามารถสะท้อน หักเห เลี้ยวเบน และรวมคลื่นได้เช่นเดียวกับคลื่นชนิดอื่น ดังนั้นจึงทำให้สามารถนำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในหลากหลายด้าน ซึ่งในบทนี้นะครับเราก็จะได้ศึกษาเกี่ยวกับหลักการทำงานของอุปกรณ์บางชนิดที่อาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมทั้งการสื่อสารโดยอาศัยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอีกด้วยครับ